สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาสอนวิธีการสมัครเว็บเพื่อใช้ในการดาวน์โหลดบอทนะคะ อันดับแรกนะคะ เมื่อเราได้ลิงก์จากผู้แนะนำของเราแล้วนะคะ เราก็กดเข้าไปนะคะ ตรงนี้นะ เราอาจจะเก็บไว้ในไลน์นะคะ แล้วก็กดเข้าไปตรงนี้นะ พอกดเสร็จตรงนี้นะคะเพื่อนๆ ให้กรอกรายละเอียดนะคะ ให้ตรงกับเว็บที่เราสมัครสมาชิก นะก่อนหน้าที่เราจะสมัครเว็บนี้นะคะ เว็บดาวน์โหลดบอทเราต้องสมัครสมาชิกก่อนนะคะ แล้วก็ชำระเงินนะคะ ที่เว็บสมัครสมาชิกนะ ก็ให้ใช้ username นะคะ แล้วก็ password อันเดียวกันนะคะ กรอกตรงนี้เลยนะ username นะคะ เมื่อกี้คืออะไรนะคะ เมื่อกี้คือเจสสิก้าใช่ไหมคะ เจสสิก้านะ อันเนี้ยนะคะเป็น username และ password ที่สมมุติขึ้น นะคะ แล้วก็ password ก็ 7878 confirm password 7878 นะคะ ส่วนเบอร์โทรนะคะ เราจะเอาเบอร์โทรอะไรก็ได้ หรือว่าเบอร์โทรที่เราใช้ในการสมัครเว็บก่อนหน้านี้ก็ได้นะคะ ก็เพื่อรับ OTP นะ ก็เอาเข้าไปนะคะ ก็ สมมุตินะคะว่า 097 456 7878อ่ะสมมุตินะคะ สมมุติคือเบอร์โทรนี้เนาะ แล้วก็กดไปที่ get OTP นะคะ กด get OTP ปั๊บเนี่ยนะคะ ก็จะมี OTP เข้าไปที่ message ของเรานะคะ message ใน เครื่องโทรศัพท์มือถือนะคะ message ของเบอร์นี้นะ กด พอกดเสร็จนะคะ ก็เอา OTP ตรงนี้มากรอก นะคะ เอาเลข OTP มากรอกนะคะ 6789อ่ะ สมมุตินะคะ แล้วก็กดสมัครสมาชิกค่ะ นะกดเข้าไป1ครั้งนะคะ เมื่อกดเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ จากนั้นนะคะให้เรามาตรงนี้ค่ะ ขีด3ขีดตรงนี้นะคะ กดเข้าไปนะคะ ในส่วนของเรานะคะให้ดูนะตรง Membership ตรงนี้นะคะ Membership นะ กดเข้าไปนะคะ แล้วก็ ไปที่ Deposit นะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เรา ซื้อสินค้านะคะ แล้วก็ชำระเงินเรียบร้อยแล้ว แล้วก็แนบสลิปเรียบร้อยแล้ว เราต้องมาบอกนะคะในเว็บบอท นะว่าเราเนี่ย ชำระเงินเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ เขาจะอนุมัติไวนะคะ มาตรงนี้นะคะ Deposit ตรงนี้ค่ะยอดฝากนะคะ ก็เท่าไหร่นะคะ เมื่อกี้เราใส่เรา990เนาะ.00ถ้าใครมี.01 .02 ก็ใส่ไปด้วยนะคะ เวลาฝากนะคะ เวลาฝาก ก็15 กรกฎานะคะ เวลา ก็ใส่เข้าไปนะคะ 13.
ดูในสลิปนะเพื่อนๆนะดูในสลิปนะ อ่ะ สมมติว่า 13.39 นะคะ อ่ะในสลิปเท่าไหร่ก็ใส่เท่านั้นนะคะ จากนั้นนะคะก็กด ตรงนี้ค่ะตั้งค่า นะคะ จากนั้นนะคะก็ กดอัปเดตค่ะ นะคะกดอัปเดต1ครั้งนะคะ แล้วก็รอระบบอนุมัติค่ะ ในช่วงนี้นะคะเราสามารถที่จะดาวน์โหลด นะคะดาวน์โหลดบอทมาไว้ในคอมพิวเตอร์ก่อนได้เลยนะคะ ขั้นตอนหลังจากนี้เราก็ไปทำใน PC ค่ะ